ก็ลยล่วงก็เลยล่วงอ่ะนี่ปตะยนี่แซ่บนี่ยู่นี่ไปนาชิลอดอยู่อะเอาเลยเขาตำแซ่บนี่มีน้ำเจ้าทรัพย์เจียวิ่งดูว่ามันกัดเจ้งอยู่อะเพราะว่างานบุตรจ๊ ท่านมาทีขูดนี่มันนี่มันออกบะน่ะโตแนะนำเนอกไม่ใช่คนละอันดิบ่ะฮะอันเอไรนะเยงอ่งอัดฝ่ามอไซสะตัวนี้ไม่นงไม้แทงปลาบ่รอดเป็นไรรอดแต่มันกระสีแบบ อันนั้นในนึงไม่เป็นไรหรอกเราหลอกสี่สสนน,นุกุลอะไรมากูนั่งสบายแล้ว,ว,วกูนะอ๋อเราบอกเขามาอะไรมาเขาบุ๋มากเขาขยเ้อยเขาบบทันมีคนโง่นะแบบมันโบนัสก้นประมาณสิบมือนะ่ะโอ้ยตกกระเวอ้อเอาสิบมือเลยติสิบมือก็าอาจจะมีก็ขนาดตอนสีเป,ปียด้วยฮึบิกี้เกียงนั่งนัดตุน ไปวเจยูว่าโอ้บแจงเนาะภาพมัวญญให้ความุค,วคบบ <c oughs> สวัสดีจ้า<อ>มายนี่ถ้าเหือใช่ไหมน้าอันเดอบภาพระดับสี่อัไล่ขดมัวภาพระดับอัตโมติเจ้าภากันที่อย่าง พากันสิแกงนอนไหมนอนถุงนอใส่แอพ่อหมอ,มเ <laughs> อ,อ,มอะเนอะพหมวเขากินล่ะแม่นเดี๋ยวถ้าิึงคลิปเต็มเลยชิ <laughs> ดูอดก่อนอดก่อนนะนี่ <laughs> โอเคพี่พี่แบบภาพมันมัวโคตรแล้วเดี๋ยวอันถ่ายเบื้องิดเต็มเลยแบบโคตรวุ่นวายเลยในทริปนี้บ๊ายบายสัดฟิวอะ่ะสัดฟิวอ่ะสัดฟิวอ่ะ